ได้เวลาฟังเสียงประชาชนแล้วครับ สปช.เสียงประชาชนเป็นรายการที่ร่วมปฏิรูปสื่อให้เป็นโรงเรียนของสังคม วันนี้เราสัญจรมาที่จังหวัดสงขลา ในโอกาสที่จะปฏิรูปประเทศไทยครับ รายการนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของสภาปฏิรูปแห่งชาติ ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ ถ่ายทอดความเป็นประชาธิปไตยทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่ สองทุ่มครึ่งจนถึง สี่ทุ่ม ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT โทรทัศน์ของประชาชน และถ่ายทอดสัญญาณทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมฟ้าวันใหม่ อาร์ เอส ยู Wisdom ที วี และถ่ายทอดเสียงทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดเก้าหนึ่ง รวมถึงเว็บไซต์ของเครือข่ายวิทยุชุมชน ดับเบิลยู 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 ดอท อสช ดอท คอม ครับ วันนี้ในรายการมี สาม มุมมองของคนเมืองสงขลามาฟังเสียงประชาชนกันครับ มุมมองแรกเป็นมุมมองของลูกกำนันควรลังตั้งสัจจะ ให้กลัวพระอย่ากลัวโจรเกลียดคนชั่ว คนก้าวหน้ากล้าคิดอุทิศตัว ไม่เคยกลัวเผด็จการกล้าค้านคัด สปช.กรรมการร่างรัฐธรรมนูญ เทิดทูนประชาธิปไตยใจซื่อสัตย์ มั่นในธรรมมีธรรมเป็นบรรทัด ศาสตราจารย์ดอกเตอร์จรัสสุวรรณมาลาครับ มุมมองที่สองเป็นมุมมองของประธานหอการค้าแห่งสงขลา พร้อมเป็นผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวผู้เอางาน เป็นทั้งผู้จัดการและกรรมกร ประธานงานหาดใหญ่เมืองนำร่อง ร่วมคันลองคันไลไม่หยุดหย่อน คนดีศรีราชาพัฒน์สงขลานคร คุณสมพรสิริโปรรานานนท์ครับ มุมมองสุดท้ายเป็นมุมมองของเป็นด็อกเตอร์ทางนิเวศเกษตรศาสตร์ ผู้มีความสามารถทั้งศาสตร์ศิลป์ อดีตอธิการมสงขลานครินทร์ ลูกแผ่นดินสงขลาสง่าทรง เป็นอดีตสวแห่งสงขลา ประโยชน์สุขเพื่อประชาร่วมเสริมส่ง สปช.สงขลาดำรงคง ด็อกเตอร์ประเสริฐชิตพงศ์คนตรงครับ อาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์กวีรัตนโกสินทร์ประพันธ์ให้เป็นพิเศษสำหรับวิทยากรรายการสปชเสียงประชาชนครับนอกจากนี้ยังมีสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหลายท่านทั้งในพื้นที่และส่วนกลางมาร่วมฟังประชาชนด้วย ผมขออนุญาตที่จะไปกระทู้แรกครับขอเรียนเชิญคุณกำราบพานทองเครือข่ายเกษตรกรรมยั่งยืนชาวสวนยางจังหวัดสงขลาขอเรียนเชิญครับ
ขอเรียนถามเกี่ยวกับเรื่องปัญหาชาวสวนยางนะครับ ซึ่งขณะนี้เราทราบว่าน้ำยางเนี่ยสามกิโลร้อยยางแผ่นดิบก็ยังไม่ถึงกิโลละห้าสิบบาท การแก้ปัญหายางพาราโดยเฉพาะชาวสวนยาง ขณะนี้เราพบว่ามีวิกฤตราคาถือว่าเป็นวิกฤตครั้งที่หกในรอบร้อยกว่าปี รัฐบาล มุ่งเน้นการยกระดับราคาเป็นหลัก มาตรการของรัฐ ขณะนี้เนี่ยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าและงบประมาณส่วนใหญ่พบว่ายังไม่ถึงมือเกษตรกรจริงๆ มีถึงมือเกษตรกรเพียงเล็กน้อย ท่านวิทยากรคิดว่าการแก้ไขปัญหาที่เป็นระบบมีมาตรการทั้งระยะสั้น และระยะยาว แก้ปัญหาได้อย่างยั่งยืนมีจริงหรือไม่ และหากมีควรเป็นอย่างไรขอบคุณมากครับ
ท่านประธานหอการค้าก่อนดีไหมครับ
ครับ เรื่องยางราคายางนี่ไม่ได้อิงประเทศไทย
ครับ
มันต้องอิงทั่วโลกนะ ราคายางเมื่อ สองปีที่แล้วนี่สูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ปัจจุบันนี่เหมือนท่านกำลังพูดสามโลร้อย
อืม
เนื่องจากว่า ผลผลิตที่ออกมาทั่วโลก
ฮะ
มีเยอะมากกว่าความต้องการของทั่วโลก
สามโลร้อยนี่ส้มหรือยาง
ปัจจุบันคือยางในอดีตคือส้ม
เออ
เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องนี้เนี่ยเราเคยคุยกันมาเยอะนะก็ ก็เราก็มีแนวทางแล้วก็คิดว่าน่าจะทำกันได้ก็จะเสนอไปทางปฏิรูปเหมือนกัน
ครับ
วันนี้ผมมาก็เป็นตัวแทนประชาชนคนหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
เรื่องที่หนึ่งนี่ก็คือว่า โดยโดยทางวิชาการเนี่ยหนึ่งไร่เนี่ยจะได้สามร้อยกิโล ยางนะแต่ต่อต่อไร่ต่อปี
อืม
โดยปกติปัจจุบันเนี่ยน่าจะได้ยังไม่ถึง
ครับ
นี่ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองก็คือการปลูกยางในบ้านเราเนี่ยไม่เอาต่างประเทศดีกว่าเอาบ้านเรากันแล้วกัน
อืม
พอยางราคากิโลละร้อยเก้าสิบร้อยแปดสิบทุกคนก็หันปลูกยางไม่ว่าดินนาก็ปลูกยางดินที่ไม่มีน้ำก็ปลูกยาง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นผมว่าการปลูกยางนี่ควรปลูกที่มันเหมาะสม
ครับ
ไม่ใช่ปลูกที่มันอยากจะปลูกก็ปลูก
อืม
ซึ่งคำนี้เนี่ยถ้าใช้แบบนั้นคือว่า โซนนิ่ง
อืม
นะอันนี้ข้อที่สองข้อที่สามก็คือกระบวนการกรีดยาง
อืม
นะกระบวนการกรีดยางเนี่ยเเราต้องพัฒนาเราต้องยอมรับว่ายางของบ้านเราคุณภาพที่ออกมาเนี่ย ถ้าไปเทียบกับมาเลเซียเรายังไม่น่าเขานะอย่าว่าแต่ปาล์มเลยมายางก็ไม่น่าเขาเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมมองว่ามันต้องทำกันพร้อมๆกับทั้งสามฝ่าย
ครับ
คือหนึ่งรัฐก็ต้องส่งเสริมให้ความรู้
ครับ
นะแล้วก็ไปจัดกระบวนการคล้ายๆโอเปกที่เขาทำกันนะ
อืม อืม
นะอันที่หนึ่งเพื่อดึงราคายังไม่ให้ตกต่ำมากกว่านั้นนะให้นิ่งก่อน อันที่สองก็คือให้ความรู้กับประชาชน
ครับ
และให้ประชาชนจับกลุ่มเป็นโซนนิ่งด้วยกันอยู่กับที่ที่ว่าตรงไหนที่เหมาะจะทำ ก็ทำตรงไหนที่ไม่เหมาะต้องให้ความรู้จริงๆว่ายังไม่ดีนะควรปลูกปาล์มหรือว่าปลูกพืชชนิดอื่นที่เป็น ชนิดที่มันเหมาะสมกับดินซึ่งไม่ใช่ว่าอยากจะปลูกก็ปลูกซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางใต้ในอดีตนี่ปลูกมากสุด
อืม
ปัจจุบันสงสัยน่าจะอีสานกับเหนือ
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ปัญหามันเลยบานปลายไปว่าเราไม่ได้ควบคุมการเติบโตของพื้นที่ปลูกยาง
คุณสมพรคิดว่ารัฐบาลที่ผ่านมาที่มุ่งแต่เอาเรื่องราคายางอย่างเดียวไปพยุงราคาไปซื้อไปแทรกแซงราคายาง แต่เรื่องที่คุณสมพรพูดเนี่ยรัฐบาลเขาเขาไม่เอาไปทำเนี่ยตกลงเขาโง่หรือเขาแกล้งโง่แน่
เออผมเชื่อว่าเขาคงคิดไม่ถึงว่าจะเจอสามบวกร้อย
อืม
ใช่ไหมก็ก็ไม่มีใครคิดถึงว่าจะต่ำกว่าหนึ่งร้อยบาทอะอย่างนี้กันกันผมเองผมก็ไม่คิดว่าต่ำกว่าหนึ่งร้อยบาท
ครับ
จนเมื่อเมื่อปีที่แล้วประมาณเมษา รอของเขาได้จัดโพลเรื่องนี้ขึ้นมา
ครับ
ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยบอกว่าไม่เกินสี่เบี้ยงหน้า ไม่เกินสี่ห้าบาท
อืม
แต่มันมา เร็วเกินกว่าที่คาดกัน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่มีปัจจัยเสี่ยงเนี่ย ระดับโลก
ครับ
ซึ่งการสงครามเรื่องการเจริญเติบโตของ อี ยู ของจีนของอเมริกานี่มีผลกระทบต่อการใช้ยาง
ครับ
เพราะฉะนั้นผมผมผมจะบอกว่าการกระบวนการการจัดการเรื่องของยางพาราเนี่ยมันต้องเป็นมองเป็นองค์รวม
อืม
นะหนึ่งก็คือผู้ปลูก สองกระบวนการปลูกสามพื้นที่ปลูกสี่ก็คือนโยบายของรัฐ
ครับ อืม ครับ
นะ ไม่ไม่ใช่ว่าส่งน้ำยางออกต่างประเทศนะนี่ต้องขอร้องกันเลยว่ามันน่าจะทำเรื่องอื่นได้แล้ว
อืม
นะปัจจุบันนี่ทิ้งเอาส่งเนี่ยน้ำยางหรือยางแท่งออกไปใช่ไหมเราก็ได้กึ่งสำเร็จรูป
ครับ
บวกไม่กี่ตังค์
อืม
แต่ผลเสียเยอะมาก
ถ้างั้นควรจะเป็นยังไง ควรจะมีโรงงานแปรรูปที่พัฒนายกระดับมูลค่าของยางขึ้น
ใช่อันนี้แน่นอนในเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองคือ
โอเค ครับ
สหกรณ์ยางนี่น่าจะจับกลุ่ม
ครับ
ทำตั้งแต่ พื้นที่ปลูกยาง โซนนิ่ง แล้วก็กระบวนการทำเป็นยางเป็นแท่ง
ครับ
และต่อด้วยว่าเชื่อมโยงกับพ่อค้า
ครับ
ทำต่อให้มันเป็นสดสำเร็จรูปขึ้นมา
ครับ
ผมว่าอย่างนี้เนี่ยต้องมองเป็นองค์รวมฮะตั้งแต่ต้นจนปลาย
ครับ น่าสนใจครับ อาจารย์จรัสล่ะครับ มองเรื่องยางยังไงครับ
สั้นๆหนึ่งรัฐบาลอย่าไปยุ่งกับเรื่องราคายาง นะครับ
อย่ายุ่งเลย
อย่าไปยุ่งเพราะว่าในระยะยาวเราแก้ปัญหาไม่ได้ครับ
อืม
ธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นยางเป็นปาล์มนะครับต้องเป็นไปตามกลไกความต้องการของตลาดเป็นหลัก
ครับ
ถ้าจะทำก็คือถ้ารัฐบาลจะช่วยก็คือหนึ่งก็คือ วิจัยพัฒนาเทคโนโลยีการเพิ่มผลผลิตคุณการเพิ่มมูลค่ายาง
อืม
เดี๋ยวนี้เนี่ยผมก็จะว่ามาเลเซียก็ทิ้งยางแล้วนะครับเราอยู่ใกล้มาเลประเทศมาเลเซียเนี่ยนโยบายหลักก็คือจะไม่
อืม
พัฒนาจะไม่ไปทำ เรื่องธุรกิจยางแข่ง กับที่ไหนละเขาจะไปร่วมก็จะไปร่วมกับจีนเพราะว่าจีนก็มีการมีการผลิตยางมากขึ้นเพราะนั้นเนี่ยเราถ้ายังคงเดินหน้า
ครับ
ปลูกยางอย่างเงี้ยจะไปไม่ได้ถ้าปลูกปลูกแบบแบบไม่แบบไม่จำกัดนะครับเพราะนั้นเนี่ย ต้องควบคุมพื้นที่แล้วก็ พัฒนาขีดความสามารถในการแปรรูป ตอนนี้มีเทคโนโลยีเรื่องนาโนต่างๆนะครับในเรื่องการพัฒนาการวิจัยทางด้านทางทางด้านวัสดุเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างวัสดุจากยางเพื่อจะไปทำอย่างอื่นได้แล้วให้มูลค่ามันเพิ่มขึ้นเราต้องลดพื้นที่แน่ๆนะครับนี่เป็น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 เรื่องหลักแต่ว่ารัฐบาลยังใช้วิธีการแก้ผ้าหน้ารอดราคายางตกทีชาวสวนยางประท้วงทีนึงก็ไปควบคุมราคาทีนี่ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง
อืม อืม ครับ
แล้วก็พี่น้องชาวสวนยางที่เป็นบ้านคนบ้านเดียวกันกับผมนี่นะครับต้องเข้าใจว่า ในอนาคตหวังพึ่งรัฐบาลเรื่องนี้ไม่ควรจะได้แล้ว
อืม
ครับ
ครับไปที่เจ้าของกระทู้ครับคุณกำราบครับคิดยังไงครับ
ครับผมคิดว่ามีอยู่ สองสาม ประเด็นที่ควรจะมาคิดกันใหม่ คือประเด็นที่หนึ่งก็คือรัฐบาลควรคิดใหม่เลย ว่าการพึ่งในเรื่องของการแก้ปัญหาชาวสวนยาง ไม่น่าจะเอาเรื่องของน้ำยาง ไม้ยางมาเป็นตัวตั้ง ควรจะคิดใหม่ว่าผลผลิตจากสวนยางที่ไม่ใช่ยางและไม้ยาง จะเพิ่มมูลค่าได้อย่างไร
อืม
อย่างเช่นการทำเป็นสวนผสมผสานเกษตรยั่งยืนในสวนยางที่มีพันไม้ที่เป็นปัจจัยสี่ซึ่งเป็นพืชยืนต้นไม่ใช่ไม้ยืนต้น ตอนนี้รัฐบาลคิดแต่เรื่องของไม้ยืนต้น เราพยายามสู้เรื่องพืชยืนต้นควรจะอยู่ในสวนยาง รัฐบาลไม่เข้าใจ
อืม
ประเด็นที่สองก็คือว่าในสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ระบุให้ ประเทศไทยในแผน ห้า ปีเนี่ยจะต้องทำเกษตรกรรมยั่งยืนอย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเกษตรกรชาวสวนยางมีพื้นที่ทั่วประเทศ ยี่สิบสอง ล้านไร่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านไร่อยู่ที่ไหนบ้างที่เป็นเกษตรกรรมยั่งยืน ขณะนี้เหลืออีก สอง ปีจะหมดแผน สิบเอ็ด เรายังไม่เห็นเลย เพราะฉะนั้นจะขึ้นแผน สิบสอง ก็อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ไหน อยากเห็นว่าแผนปฏิบัติการควรจะมีได้แล้ว เพราะฉะนั้นรัฐบาลภายใน สาม เดือนควรจะเร่งให้ออกแผนปฏิบัติการเกษตรกรรมยั่งยืนของชาวสวนยาง
อืม
และประการสุดท้ายก็คือว่าควรจะมีแผนแม่บทการแก้ปัญหายางพาราที่เป็นการแก้หาแก้ปัญหาแบบยั่งยืน
อืม
อย่างน้อยก็คือให้ใช้รูปแบบเกษตรกรรมยั่งยืน ซึ่งมีทั้งรูปแบบเกษตรผสมผสานวนเกษตรในสวนยาง
อืม
รูปแบบเกษตรธรรมชาติในสวนยาง และทฤษฎีใหม่ โดยมีการเน้นเรื่องของกระบวนการทำให้เกิดเศรษฐกิจพอเพียงของชาวสวนยางจริงๆไม่ใช่มุ่งเน้นที่จะทำให้ราคาสูงขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นผมว่าต้องปรับทั้งวิถีชีวิตขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณครับเชิญท่านอื่นครับเชิญครับ
ประเทศไทยเราตั้งมาประมาณ แปดร้อย ปี แล้วก็มั่นคงแล้วก็รุ่งเรืองมาถึงปัจจุบันก็เกษตร ซึ่งเป็นเรื่องที่มีส่วนช่วยในการสนับสนุน พี่น้องชาวสวนยางเราก็ส่วนหนึ่งที่มีโอกาสได้ทำตรงนี้ ผมดูข้อมูลว่าส่งออกปีที่แล้วเนี่ยประมาณ เจ็ดแสนล้าน ซึ่งเข้าเนี่ยเป็นส่วนมากเหมือนกันแต่ได้แค่ สองแสนล้าน แต่ในส่วนที่ส่งออก ในส่วนมากนี่คือเป็นอุตสาหกรรมประมาณ ห้าแสนล้าน ไอ้ที่วัตถุดิบประมาณ สองแสนล้าน เพราะฉะนั้นในเมื่อเราเนี่ยตอนนี้ จะตอบได้ว่าเป็นประเทศหนึ่งที่จะเป็นแนวหน้าทางเอเชียพาความเอเชียไปสู่ความรุ่งเรืองซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดประเทศเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้เราน่าจะพัฒนาเป็นอุตสาหกรรมและช่วยเพื่อผลิตภัณฑ์ยก ราคายางของเราเนี่ยขึ้นได้ผมไปดูเมื่อเช้าเนี่ยราคายางกลางที่นี่รู้สึกจะหกสิบสองบาทแต่ต้นทุนของเราจริงๆเนี่ยประมาณตกกิโลละหกสิบห้าบาทเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ผมคิดว่าเราสามารถที่จะแปรผลิตภัณฑ์ต่างๆมาช่วย
อืม
ระยะสั้นของพี่น้องสวนยางตรงนี้ผมเคยได้ยินดอกเตอร์ประเสริฐพูดว่าอย่างน้อยที่สุดเฉพาะหน้าเนี่ยเอาไป ปูถนนก่อนที่สำคัญที่สุดในระยะใกล้ๆเนี่ยผมคิดว่ามีอาจจะมีรถไฟ จากหนองคายมาถึงกรุงเทพตกประมาณเกือบพันกิโลเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะคิดเราปฏิรูปแปรผลิตภัณฑ์ยางตรงนี้ไปเป็นส่วนหมอรถไฟหรืออะไรได้บ้างไหมเพื่อยกราคายางให้มันสูงขึ้นในชั่วคราวเพื่อให้ได้สักอย่างน้อยก็แปดสิบบาทแล้วก็หลังจากนั้นผมเชื่อมั่นว่า
ครับ ครับ ครับ
สินค้าโภคภัณฑ์ยางเนี่ยมันเป็นสินค้าโภคภัณฑ์มันมีวัฏจักรของมันให้เราอยู่ราคากลางตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วมันจะขึ้นอัตโนมัติเพราะหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเราเคยถึงมาแล้ว
ครับขอบพระคุณครับเชิญครับ
ประเทศไทยก็ดีทั่วโลกก็ดี ข้าวเป็นอาหารหลักนะฮะ
อืม
ยางนั้นผมเคยพูดเสมอว่ายางนะกินไม่ได้นะ ขี้ยางก็กินไม่ได้เลยนะแต่ว่าทำอย่างไรให้ข้าวกับยางนี่มันอยู่ได้
อืม
นะฮะ ผมเห็นตัวอย่างเขาทำขึ้นแล้วที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนะ
ทำยังไงครับ
ก็คือว่าตอนที่เราโค่นต้นยางทิ้งแล้วก็ปลูกต้นยางใหม่ตั้งเล็กๆอยู่นั่นนะตรงนั้นแหละทำข้าวไร่เลยมีห้าชนิดนะครับถามได้ที่โรงเรียนชาวนาที่จังหวัดพัทลุง
ครับ
นะฮะว่ามีข้าวอะไรบ้างนะฮะปลูกตรงนั้นเรียกว่าเป็นข้าวไร่และตอนนี้เขาทำเป็นถุงขายเป็นถุงแล้วนะฮะชนิดนั้นนะก็มาผสมกันด้วยกันมีกลุ่มชาวชาวไร่ตรงนั้นเลยอยู่
อืม ครับ
นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่านี่คือแนวทางในการแก้ปัญหาของชาวสวนยางที่ให้มีข้าวกินก็คือปลูกในสวนยางของเขานั่นเองขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับเชิญครับ
ผมเป็นตัวแทนของเกษตรกรนะครับความเห็นมันไม่ตรงกันระหว่าง สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร บอกว่าหกสิบห้าบาทบ้างหกสิบสามบาทบ้างล่าสุดนะครับผมเป็นตัวแทนยื่นหนังสือผ่านทหารและก็ผ่านผู้ว่าไปเองว่า ราคาต้นทุนที่แท้จริงของเกษตรกรอยู่ที่แปดสิบห้าบาทครับ
อืม
ซึ่งล่าสุดก็ ท่านประวิตรวงษ์สุวรรณก็ออกมารับว่าจะทำให้ยางขึ้นที่แปดสิบบาทซึ่งความจริงน่าจะใช้เวทีนี้ครับแถลงข่าวขอบคุณท่านไปในนามของตัวแทนเกษตรกรด้วย
ทำได้ไม่ได้ยังไม่รู้เลยขอบคุณแล้วเหรอ
ขอบคุณล่วงหน้าสิ
อ๋อ
ถ้าไม่ได้ก็ค่อยมาว่ากันอันนี้อันนี้อย่างน้อยๆก็เกษตรกรก็น่าจะ
<laughs>
อุ่นใจขึ้นนิดว่าปัญหาเราได้รับการแก้ไขครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะ เสนอผ่านเวทีปฏิรูปก็คือเรื่องต้นทุนการผลิตนะครับ
อืม
ฝาก ฝ่ายวิชาการ ไม่ว่าสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรและก็อาจารย์มหาลัยต่างๆนะครับ
ครับ
เวลาคุณทำต้นทุนการเกษตรทางต้นทุนของราคายางใช้วิจารณญาณหน่อยถ้าคุณทำไปหกสิบบาทต่างชาติไม่ซื้อเกินหกสิบหรอกครับ
อืม
ทำอย่างนี้เท่ากับเราเอาข้อมูลไปตีแผ่เพราะฉะนั้นข้อมูลนี่ต้องบวก จุดคุ้มทุนของเกษตรกรด้วยคุณประกาศหกสิบ ว่าเป็นจุดคุ้มทุนนี่ยางไม่ไม่ขึ้นหรอกครับเพราะตอนนี้ข้อมูลมันลิงก์กันทั่วโลกแล้วครับขอสั้นๆครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบพระคุณครับเชิญเชิญด้านนี้นะครับ
ให้รัฐบาลนะครับออกมาตรการนะครับโซนนิ่งผู้ประกอบการบ้างนะครับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมนะครับด้วยวิธีการกฎหมายนะครับให้นำพืชผลทางการเกษตรไทยเนี่ยมาแปรรูปไปได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือสร้างความสมดุลให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรครับขอบคุณ
ขอบพระคุณครับเชิญครับ
เพราะเรื่องยางที่จะให้ขึ้นนี่ผมว่าน่าจะลืมไปได้แล้วเพราะตอนนี้จีนตัดได้แล้วนะครับ
อืม
จีนตัดในลาวในพม่าเป็นล้านไร่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็คือวันใดที่ว่าความต้องการยางสูงนี่ราคาก็จะขึ้น
ครับ
แต่ถ้าว่ามันล้นตลาดก็จะตกสมัยหนึ่งจำได้ไหมที่เราเอาสิงคโปร์มาเป็นตัวที่ว่ากำหนดราคายาง แล้วก็มีรัฐบาลชุดหนึ่งซึ่งเอาไทยมาเลอินโดมารวมกัน ยางก็ขึ้นคือว่าฝันหวานนั้นน่าจะผ่านไปได้เพราะว่า ตอนนี้จีนก็ตัดได้แล้วแล้วก็คนที่ไปซื้อที่ดินแถวอีสานเป็นพันไร่หลายพันไร่นั่นส่วนใหญ่ก็เป็นนายทุนนะฮะ
ครับ
ถ้าเราพูดถึงเกษตรกรเรื่องยางยาง ที่จริงแล้วคนที่ตัดยางจริงๆก็ได้แค่แบ่งสี่หกหรือห้าห้า นายทุนใหญ่ที่เป็นเจ้าของพันไร่เหมือนไร่เยอะแยะนะฮะซึ่งจริงนายทุนไม่ได้ไม่ได้ออกมาเลยสังเกตไหมแต่คนที่ตัดยางนี่ออกมา
อืม อืม
แล้วตอนนี้รถกระบะจะโดนยึดหมดแล้ว
ครับ
นะครับถ้าถ้าว่าเรามุ่งต้องมุ่งไปที่จีนนะฮะเพราะจีนตอนนี้เป็นยักษ์ใหญ่ทางเศรษฐกิจซึ่งผมคิดว่า
ครับ
มันจะต้องเป็นนัมเบอร์หนึ่งของโลกนะฮะถ้าอาเซียนสิบประเทศนี้ รวมกัน แล้วก็บวกจีนสักหนึ่งเดียวก็พอนะฮะแล้วก็
ขอบพระคุณครับ
สร้างโรงงาน สร้างโรงงานที่ทำทำจาก ยางพารา
ครับ
ขายจีนกับอินเดียก็พอแล้วนะครับไม่ต้องไปขายอเมริกาคือยางรถยนต์ลืมไม่ได้เลย
ครับ ขอบขอบพระคุณครับ
อาจจะเป็นยางเส้นหรือยางรองเท้าแตะแล้วก็ได้นะฮะขอบคุณมากครับ
ครับเชิญครับท่านต่อไปครับ
ตามจริงผมก็มีสวนยางด้วย น่าจะสร้างความขวัญให้เป็นจริง
อืม
ตอนนี้หลายฝ่ายบอกว่าจะได้ร้อยแปดสิบร้อยบาทร้อยกว่า จริงๆแล้วมันไม่ใช่
อืม
เพราะไม่ใช่นี่น่าจะหารูปแบบใหม่ทำ ทำสวนยางให้เป็นป่ายาง
อืม
แบบ ให้มีฐานอาหารในในสวนยางไปเลย บ้านเราเนี่ยปลูกสตอปลูกเนียงปลูกอะไรก็ได้เยอะหน่อไม้ก็ยังได้
อ๋อ ผมเคยไปดูที่บนเหนือมอมีผักเหลียงเก็บได้ทุกวันเลย ได้ราคาดีด้วย
ตอนนี้ในเครือข่ายเกษตรทางเลือกมีให้ดูเยอะแยะ
อ่า อืม
มีป่ายางมีผักเหลียงพืชร่วมยาง มีสละมีหลายอย่างที่ปลูกได้ในสวนยาง
ครับ
แล้วทำไมเราไม่ทำต้องสร้างจิตสำนึก สร้างความขวัญให้เป็นจริงกับเกษตรกรครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านสปชประเสริฐครับจะตอบกระทู้นี้ยังไงดีหลังจากฟังประชาชนแล้ว
ครับก็อย่างที่เรียนนะครับว่าผมในฐานะเป็นสปช สงขลาเนี่ยวันนี้อยากจะรับฟังเป็นประเด็นหลักเพราะว่าจะต้องทำหน้าที่ ในการที่ รับฟังความเห็นของท่านไปสู่การที่จะต้องดำเนินการต่อไปทั้งในส่วนของสภาปฏิรูปแห่งชาติและก็ในส่วนที่จะต้องนำเสนอทางรัฐบาลที่สำคัญอันหนึ่งนะครับก็คือเพิ่มการใช้ภายในประเทศ
ครับ
เพิ่มการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อันนี้ต้องทำอย่างที่ท่านสมพรว่าหลายท่านที่ให้ความเห็นไปเมื่อกี้
อืม
นะครับจำเป็นและที่อันหนึ่งก็คือใช้ประโยชน์ได้จริงๆก็คือเรื่องของการนำยางพาราไปผสมยางมะตอย
อืม
ผสมได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับ
ผสมได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ปีปีหนึ่งดูในภาพรวมดูจากงบประมาณเรื่องการทำถนนในบ้านเราแต่ละปีที่เขาให้ไว้กับกรมทางหลวงทางหลวงในชนบท องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอะไรทั้งหลายแล้วเนี่ย จะอาจสามารถใช้ยางได้ถึง สามแสน ตัน
โอ้
ไม่ใช่น้อยเลยนะครับ
เหมือนกับที่เราเอาน้ำเอาเอาเอ่อมันสำปะหลังเอาอ้อยไปทำเอทานอลผสมในน้ำมัน
ครับ ใช่ครับ
บี ห้าห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่
คล้ายๆกัน
ใช่ ใช่ครับใช่แล้วก็จะเพิ่มการใช้ยางขึ้นมา
โอ้ ครับ
ปีประมาณ สองสาม แสนตันถ้าดูจากงบประมาณนะครับ
ครับ
ที่ได้ถูกกำหนดไว้เอาไปทำถนนเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องต้องต้องให้รัฐบาลเอาจริงเอาจังแล้วเราก็พยายามส่งสัญญาณนี้ไปยังรัฐบาลเพิ่มเติมตอนที่ผมเป็นประธานยางพาราของวุฒิสภาก็ได้ทำหนังสือถึงรัฐบาลในขณะนั้นเลยเพราะฉะนั้นเมื่อกี้นี่ท่าน
ครับ
เข้าเข้าใจว่าครับก็มีการพูดถึงเรื่องนี้เป็นการเพิ่มการใช้ยางภายในประเทศ
ครับ
และก็ทำให้เราสามารถลดการพึ่งพิงพึ่งพาตลาดยางต่างประเทศลงได้
อืม
ปัจจุบันนี้เรามีการใช้ยางภายในประเทศในทุกรูปแบบรวมทั้งแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ด้วยเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของยางที่ผลิตได้ นะครับทำยังไงให้ไปได้ถึง ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ทางหนึ่งก็คือเอายางไปทำถนน
ครับ
ส่วนการแปรรูปผลิตภัณฑ์การอะไรต่ออะไรก็ทำไปเพิ่มและและขยายมาเลเซียวันนี้ลดการผลิตยางนะครับ
ครับ
ลดการปลูกยางครับโทษ
อืม
ผลิตผลจากยางของเขาเนี่ยลดน้อยลงแต่ผลิตภัณฑ์จากยางของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นครับ
อืม
ยางไทยไปมาเลเซียต่อ ต่อต่อ ต่อปีเนี่ยประมาณล้านหกแสนตันนะครับ
โอ้
แต่ว่าไปถูกๆเนี่ยนะถูกต้องเนี่ยประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนตัน
แสดงว่ามาเลเซีย
ไอ้ที่ไปไอ้ที่ไปที่ไม่ถูกต้องคือเก็บเงินเซฟไม่ได้เนี่ย
โอ้
ปีประมาณห้าแสนตันนะครับไม่ใช่น้อยนะครับ
ครับ ครับครับ
ตรงนี้ก็เสียหายอีกเหมือนกันแต่แสดงให้เห็นว่ามาเลเซียเนี่ยเขาลดผลิตยางแต่ก็เพิ่มการแปรรูปยาง
ครับ ครับ
เนี่ยนะครับบ้านเราทำยังไงถึงจะเพิ่มตรงนี้ได้
ครับ
ตรงนี้ครับ
ขอบพระคุณครับ